เอาละครับผมคลิปที่ สี่ นะครับ ต่อเนื่องกันเลยใน Appcelerator นะครับ เป็นส่วนแพลตฟอร์ม Windows ผมเปิด Genymotion ขึ้นมานะครับ ต่อจากอันที่แล้วก็คือว่ามีโปรเจกต์ชื่อ Tutorial ผมก็รันโปรเจกต์ขึ้นมา ก็ได้มี Label หนึ่งตัวคลิกแล้วก็มี Alert ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆให้ให้ฟังแล้วกันว่าโค้ดมีอะไรบ้างและการโครงสร้างของมันนะฮะ โอเค โฟลเดอร์หลักๆเลยนะครับ ในตัวโปรเจกต์ที่เรา create มาเนี่ย ก็จะมี ti xml ที่สำคัญ เอาไว้ใช้สำหรับการที่เราจะ import โมดูลเข้ามานะครับ แล้วก็เลือก เอส ดี เค ที่ต้องการจะใช้งานของผมก็ใช้ตัวล่าสุดเลยนะครับ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ณ ปัจจุบันนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ตัวเว็บไซต์ ยู อาร์ แอล แล้วก็ตัว แอป ไอ ดี นะฮะ โอเค แล้วก็โครงสร้างโฟลเดอร์หลักๆเลยเนี่ย ก็จะมีโฟลเดอร์แอป แพลตฟอร์ม plugin ตัว plugin เนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยยังไม่ได้ใช้ตัวอื่นๆนะฮะ plugin อื่นๆ จะใช้แค่ตัว default ของมันที่มันให้มา อย่างที่เห็นนี้นะครับ ตัวแพลตฟอร์มเนี่ย ก็เป็นแพลตฟอร์ม Android เพราะว่าผมทำในส่วนระบบ Windows นะครับ ในโครงสร้างตัวโฟลเดอร์แอปเนี่ยจะสำคัญที่สุดเลย ก็คือจะมีโฟลเดอร์ Asset Controller ตัว Model Style กับ View ก็จะอธิบายเรื่องการ การทำงานของมันก่อนละกันว่าโครงสร้างเป็นยังไงนะครับ ที่จริงควรจะมีสไลด์นะ แต่ว่าผมอธิบายแบบ อ่า ผมคลิกๆให้ดูแล้วกัน Controller เนี่ยก็เป็นส่วนที่มันวิ่งเข้าหาก่อนนะฮะ เบื้องต้น index dot js จะเห็นว่าจะมีคำสั่งฟังก์ชันที่ประกาศอยู่ do click ประกาศไว้เพื่ออะไร เราก็มาดูใน view นะฮะ folder view ซึ่งจะมี index dot xml เป็นตัวแสดงผลนะฮะ ก็จะมีหลักๆก็จะมี window เป็นแท็กนะครับ แล้วก็ label ที่ชื่อที่มีข้อความว่า hello world แล้วก็มี attribute ชื่อว่า onClick ไปเรียก do click นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าสอดคล้องกับตัวนี้นะฮะ ถ้าหากว่ามีการคลิก label ตัวนี้ จะมีการ alert ตัวของ อ่า value ที่เป็น text ออกมานะฮะ attribute ที่เป็น text ก็คือส่วนตรงกลางตัวนี้นะฮะ จะได้ค่ามันออกมา แล้วก็ตัว index เนี่ย ไอตัว dollar sign dot index เนี่ย ตัวนี้ก็คือเป็นการเรียกตัวของส่วนตัวหลักของมันนะครับ ที่เป็นชื่อ controller ให้สั่งว่าเฮ้ยเปิดขึ้นมา ถ้าเราไม่ได้ใส่ dot open เนี่ย Windows ก็จะไม่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะไม่แสดงผล เอาละตอนนี้ผมจะทำการสร้างเพิ่ม ผมจะลองใส่ layout เป็น vertical นะครับ save แล้วก็ run เลย คลิกตรงนี้นะครับ Live Preview พอเราคลิกแล้ว run ปั๊บเนี่ย มันก็จะแก้ไขให้ทันที จะเห็นว่า Hello World ของผมเนี่ย จากที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ขึ้นไปข้างบนแล้ว ติดข้างบนเลย นะฮะ เป็นเพราะว่าตัว vertical เนี่ย มันจะเป็นแนวแนวนอน เป็นคอลัมน์ลงมา สมมติว่าผมใส่สี่อัน เห็นไหมฮะ บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่ มันจะเรียงมาแต่ละบรรทัด อันนี้จะง่ายสำหรับการจัดเรียงวิวนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลบตัวฟังก์ชัน do click ออกก่อน ยังไม่ใช้งานตรงนี้นะฮะ แล้วผมก็ลบตัวของ label ไปก่อนละกัน ผมจะสร้างแท็กใหม่นะครับ เป็นแท็ก view นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ชื่ออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง ผมใช้ชื่อว่า main view แล้วกัน ตัว main view เนี่ย ผมจะเซตให้มันมีสีเป็นสีน้ำเงินก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็ความความกว้างนะฮะ width เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ความกว้าง แล้วสูง สูงเอาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ โอเคนะฮะ แต่ว่ายังไม่พอแค่นี้ ผมจะก๊อปลงมาวาง อันต่อไป ตรงนี้ผมจะใส่สีแดงแล้วกันอะแดงนะฮะ ตัว ไอ ดี ผมก็ใส่เป็น อ่า main view สอง แล้วกันนะฮะ ความสูงผมจะเปลี่ยนนะครับ เป็น หกสิบ นะครับ พื้นที่ตรงนี้ แล้วผมก็เพิ่มอีกแท็กหนึ่งครับ เรียกว่า Object ก็ได้นะครับตัวนี้ มันก็เหมือนกับ Object ในส่วนที่เป็นคลาสสิกแหละ ไม่ต่างกัน ผมเปลี่ยนสีเป็น Yellow แล้วกันเหลือง นะฮะ ความสูงผมเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเซฟแล้ว โอเค แล้วมาดูที่ Genymotion กัน จะเห็นว่าผมจะมีส่วนบน ส่วนกลางและส่วนล่างแล้วนะครับ เป็นตัวเบื้องต้นในการทำแอปทั่วไป ก็จะมีส่วนหัว ส่วนเนื้อหา แล้วก็ส่วนข้างล่างคือ footer โอเค ผมจะขอเปลี่ยนชื่อ ไอ ดี ก่อนละกัน จะได้เข้าใจง่ายๆนะ H E A D E R header นะครับ แล้วก็ส่วน content แล้วก็ส่วน footer เดี๋ยวเราจะใช้ layout นี้นะครับในการ เรียนรู้กันต่อในบทต่อไปแล้วกันนะฮะ ผมจะเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าผมรู้สึกว่าข้างบนเนี่ยกับข้างล่างเนี่ย พื้นที่มันเยอะเกินไป header ปกติแอปจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ ผมจะเลือกเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ส่วนตรงกลางก็ต้อง แปดสิบ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ส่วนเต็มทั้งหมดต้องร้อยหนึ่ง อันนี้เข้าใจนะฮะ โอเค เห็นไหมฮะ คือกรณีที่ใช้วิธีนี้ ถ้าหาว่าไปทำการรันกับ device อื่นๆ ขนาดอื่นๆน่ะ resolution จะไม่เสียนะครับ resolution จะถูกต้องตามนี้ ไม่มีการแบบว่า ล้นออกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่มี อันนี้จะเป็นสเกลที่ถูกต้องทุก device ทุกขนาดตัดปัญหาไปได้เลยนะครับเรื่องนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ label ตัวหนึ่งเอาไว้ตรงกลาง แอปของเรานะครับ ผมใส่ label นะครับ ผมจะใส่ว่า อ่า อะไรดีอะ T U T O R I A L tutorial นะฮะ ไอ ดี header app นะครับ ผม เอ้ย ผมลองใส่ไปแค่นี้ดิ อยู่ตรงกลางมา ผมสงสัยเหมือนกัน โอเค อยู่ตรงกลาง แต่ว่าไซส์มันเนี่ย จะเห็นว่า เฮ้ย ทำไมมันตัวเล็กจังวะ วิธีการที่จะใส่ ไซส์หรือว่าสไตล์นะครับ ให้กับ ตัวของ Object เนี่ย มันจะมีอีกตัวหนึ่งคือสไตล์นะครับ folder นะฮะ index ps label เราไม่ได้ใช้แล้ว เอ้ย ใช้ใช้ใช้ ผมใส่ ผมใช้ชื่อ ไอ ดี ว่าอะไร ต้อง ไอ ดี ตรงกัน ไอ ดี ชื่อว่า header app อันเนี้ยสำหรับคนที่ทำเว็บอะจะถนัดเลย เพราะว่ามันจะง่ายมาก ผมก็บอกว่า เฮ้ย ให้ตัว header app เนี่ย ตัวฟอนต์ใหญ่ขึ้น ผมใส่เป็น ยี่สิบ แล้วกันนะฮะ ปึ้ง เซฟ เฮ้ย ผิดผิดผิด จะเห็นว่าตัวอักษรเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะ ยี่สิบห้า ฮะ เห็นไหมฮะ ตัวอักษรใหญ่ขึ้นแล้ว ปรับขนาดสไตล์ตามนี้นะครับ ก็คือ ถ้าสรุปเลยก็คือว่า ส่วน controller เนี่ยเป็นส่วนจัดการ นะฮะ ส่วนจัดการระบบ ส่วน เอ็ก เอ็ม แอล เนี่ยเป็นโครงของแอปที่เราต้องการจะวาง ส่วนสไตล์เนี่ยก็คือการตกแต่ง อย่างเช่น ตอนนี้นะฮะ ผมอยากจะย้าย background color เนี่ย แทนที่จะประกาศที่แท็กตรงเนี้ย บางคนบอกว่า เฮ้ย มอบหมายให้คนทำ เอ็ก เอ็ม แอล ไปเนี่ย มันก็จะแบบ เฮ้ย มันจะแบบกองที่งานงานเดียวไงฮะ ถ้าอยู่ดีลูกค้าเปลี่ยนแอป เปลี่ยนสีแอปขึ้นมา เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อ่ะ เราก็สามารถไป ให้แบ่งให้ไอ้ฝ่ายที่เป็นทำ อ่า กราฟิกเนี่ย เขาแก้แค่ไฟล์ไฟล์นี้ไฟล์เดียวก็ได้นะฮะ ก็คือผมจะบอกว่า ไอ ดี ในส่วน นี้นะฮะ ไอ ดี ตัวนี้ โอ้ย ผมก็ย้าย ตัวของ background เนี่ย red เนี่ย มาใส่ในนี้แทน สำหรับบางคนที่เคยทำ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะทำเว็บมา ก็จะเข้าใจตรงนี้ดีนะฮะ ว่ามันคืออะไร ผมลบนี่ออกก่อน ตัว width กับ height ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ตัว attribute ที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงมันได้หมดเลย อ๋อ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค มันมีตัว header ด้วย แต่ผมลองเป็น header ก่อน header blue ร้อยกับสิบ อันนี้ content มันเท่าไหร่วะ content มันแปดสิบนี่หว่า เออ ไม่ใช่ร้อย โอเค ผมมาลบตรงนี้ออก ไม่ต้องใส่ละ เพราะเราโยนไอ้พวกการตกแต่งอะไปให้กับ ที เอส เอส เรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าการแสดงผลก็เหมือนเดิมนะครับ ผมแค่ย้ายจากตัวที่เราประกาศประกาศแบบเร่งด่วนนะฮะ ในแท็กเนี่ยประกาศแบบอยากให้มัน layout แบบไหน แล้วก็ดู แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยเราอยากให้โค้ดมันสะอาดสะอาดหน่อยฮะ แล้วก็ย้ายมาใส่ในนี้นะฮะ โค้ดก็จะสะอาดขึ้น เวลาอยากแก้ไขแบบว่าสีสีสันหรือว่าอะไรอ่ะ เราก็สามารถมาแก้ไขที่จุดนี้จุดเดียวเลย Yellow ร้อยกับสิบ นี่ผมก็ลบออกไป อ่า เราก็ได้ header content กับ footer แล้วนะฮะ ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจก็ดูซ้ำอีกรอบ แล้วก็ทำตามที่ผมบอกเนี่ย ก็จะเข้าใจในเบื้องต้นนะฮะ